นี้ได้ไหมเห็นไหม ให้ท่านผู้ชมได้เห็นอ่ะโอเค ไม่รู้ว่ามันจะลงกาวได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เห็นไหมเห็นไฟขึ้นไหม แสดงว่า เห็นไหมครับน่ะ สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านนะครับ วันนี้มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ เอ่อเกี่ยวกับงานซ่อม งานบำรุงรักษารถยนต์ Isuzu D-Max All New นะครับ ถ้าท่านใดยังไม่กดติดตามก็กดติดตามได้นะครับ จะมีคลิปเกี่ยวกับการบำรุงรักษา และการซ่อมเบื้องต้นนะครับในการแก้ปัญหาเบื้องต้นของรถ Isuzu D-Max All New นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูระบบของไฟถอย ไฟถอยของ Isuzu D-Max All New นะครับ ไล่ไปตั้งแต่ฟิวส์นะครับไปถึงระบบการตรวจเช็คกรณีที่ไฟถอยไม่ติดนะครับแล้วก็สวิตช์ไฟถอยอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยนะครับ
มาดูระบบไฟถอย Isuzu D-Max All New บ้านนะครับ ไฟถอยก็จะมีด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะครับท่านผู้ชม เมื่อ เราจะเช็คว่าไฟถอยติดไม่ติดนะครับ เราก็ เสียบกุญแจนะครับ แล้วก็บิดกุญแจ ไปที่ตำแหน่ง ไอ จี นะครับให้ไฟหน้าปัดขึ้นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นเราก็ เข้าเกียร์ถอยหลังนะครับห้ามสตาร์ทรถนะครับ ไม่ต้องสตาร์ทนะครับเราก็มาเช็คได้เลยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้พบว่าหลอดไฟถอยหลัง ไม่ติดทั้งสองข้างนะครับท่านผู้ชม เราเช็คด้วยตานะครับ ที่หลอดนะครับก็จะมองเห็นไส้หลอดอยู่นะครับไม่ขาดนะครับแต่ถ้าหลอดขาดมันจะเป็นดำๆนะครับแล้วก็ ด้านในไส้มันจะขาดเลยจะมองเห็นเลยนะครับท่านผู้ชม เช็คด้านขวาก็ไม่ขาดนะครับต่อมาเราจะมาเช็คด้าน ซ้ายบ้างครับด้านซ้ายก็ไม่ขาดเหมือนกันนะครับสังเกตที่หลอดยัง เห็นไส้หลอดอยู่นะครับไม่ขาด ต่อมานะครับจุดแรกที่เราจะเช็คนะครับก็คือฟิวส์นะครับฟิวส์ ฟิวส์ ของ Isuzu D-Max จะอยู่ใต้พวงมาลัยนะครับแล้วก็แกะตัวนี้ออกมาด้านหลังก็จะมี แผนผังที่บอกตำแหน่งฟิวส์ แต่ละอย่างนะครับว่าอยู่ตำแหน่งไหนนะครับซึ่งไฟถอยหลังจะอยู่ ตัวที่สองแถวกลางสิบห้าแอมป์นะครับท่านผู้ชม ซึ่งเป็นตัวสีฟ้านะครับสีฟ้าเห็นไหม สีฟ้านะครับ แล้วก็ใช้ไขควงวัดไฟเหมือนเดิมนะครับอีกปลายด้านหนึ่งของไขควงแล้วก็หนีบที่โครงรถหรือ กราวนะครับ หลังจากนั้นเรามาดูนะครับ แถวกลางตัวที่สองก็คือ ฟิวส์ของชุดไฟถอยหลังนั่นเองครับ ก็ใช้ไขควงนะครับในการเช็คนะครับ เราเปิดสวิตช์ที่ตำแหน่ง เอ จี แล้วก็เข้าเกียร์ถอยหลังไว้นะครับ เวลาเช็คนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ไขควงวัดไฟเช็คนะครับ สองจุดนะครับ ที่ฟิวส์จะมีตัวเช็คอยู่สองจุดนะครับ สามารถใช้ไขควงแหย่เข้าไปได้นะครับ ตอนนี้พบว่าฟิวส์ไม่ขาดนะครับ ทั้งสองตำแหน่งเลยไฟที่ไขควงวัดไฟ เห็นไหม ไฟติดครับ แสดงว่าฟิวส์ไม่ขาดนะครับ ต่อมาเราจะไปเช็คที่ขั้วที่ปลั๊กของหลอดไฟถอยนะครับ ซึ่งอยู่ที่ชุดของไฟท้ายนะครับ แล้วก็ใช้ไขควงขันออกทั้งสองข้างนะครับ ขันออกทั้งสองตัวนะครับ ไขควงแฉก ซึ่งผมได้ขันไว้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดปลั๊กนะครับ ซึ่งไฟถอยหลังจะอยู่ตัวสุดท้ายเลยนะครับท่านผู้ชม อยู่ชุดสุดท้ายเลยครับ แล้วก็หมุนทวนเข็มนะครับ เปิดออกมาก็จะเจอหลอดไฟนะครับ หลอดไฟแล้วก็เดี๋ยวผมจะถอดหลอดไฟโดยบิดไปทวนเข็มนาฬิกาเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งจะเอาหลอดไฟออกนะครับ ซึ่งตรงที่ปลั๊ก ปลั๊กต่อเข้าหลอด หลอดไฟถอยหลังนะครับ ก็จะมีตรงขั้วกลางจะเป็นขั้วบวกนะครับ ด้านข้างจะเป็นขั้วลบนะครับ แล้วก็ใช้ไขควงนะครับ วัดไฟเหมือนเดิม ปลายด้านหนึ่งหนีบที่กาว แล้วก็ใช้ไขควงนะครับ แหย่ไปที่ขั้วบวกนะครับ ซึ่งอยู่ที่ตำแหน่งกลางครับ เห็นไหมไม่มีไฟมาเลยนะครับ เวลาเช็คระวังอย่าให้ไขควงขั้วบวกขั้วลบโดนกันนะครับ จะทำให้เกิดการช็อตได้นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้พบว่าไฟไม่มาที่ปลั๊กของไฟถอยหลังนะครับ จุดต่อไปที่เราจะเช็คก็คือ สวิตช์ไฟถอยหลังนะครับ ซึ่งสวิตช์ไฟถอยหลังจะอยู่ใต้ท้องรถนั่นเองนะครับ จะอยู่ชุดเกียร์นะครับ เดี๋ยวเราจะมุดเข้าไปดูกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใต้ท้องรถแล้วนะครับท่านผู้ชม สวิตช์ไฟถอยหลังจะอยู่ที่ชุดของกระปุกเกียร์นะครับ กระปุกเกียร์รถยนต์นะครับ ซึ่งจะเป็นสวิตช์ถอยหลังครับ คือตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ตัวบนไม่ใช่นะครับ ตัวบนจะเป็นของเกียร์ว่างนะครับ ตัวข้างล่างคือเกียร์ถอยนะครับ ตัวนี้นะครับผม ซึ่งสายไฟเข้าสวิตช์ของไฟถอยหลังจะมีสายสองเส้นนะครับ สายสองเส้นเข้ามานะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมจะใช้ไขควงวัดไฟเช็คให้ท่านผู้ชมดูว่า สายไฟที่เข้าสวิตช์ไฟถอยหลัง จะมีไฟมาหรือเปล่านะครับ จะมีสายไฟสองเส้น เดี๋ยวผมจะถอดออกดูนะครับ ไม่รู้ว่าเส้นไหนคือ สายไฟมาจาก สวิตช์กุญแจนะครับท่านผู้ชม นี้ผมจะถอดดูนะครับ เส้นนี้คือมาจากฟิวเลยนะครับ จากฟิวจากสวิตช์มาแล้วก็ผ่านฟิวมาที่ สวิตช์ไฟถอยหลัง ตอนนี้ผมถอดออกแล้วนะครับ โดยผมจะใช้ไขควงวัดไฟเช็คดูดูนะครับว่า เส้นนี้ไฟจะจะมีไฟหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราก็ เปิดสวิตช์ อยู่นะครับ เปิดสวิตช์กุญแจที่ตำแหน่ง ไอ จี แล้วก็เข้าเกียร์ถอยนะครับ เวลาเราจะเช็คเราต้องทำแบบนี้ตลอดนะครับท่านผู้ชม ผมใช้ ไขควงวัดไฟ จะเช็คนะครับ ตอนนี้สายพันกันอยู่ เดี๋ยวผมจะ นี่นะครับ ผมถอดออกนะครับ มันจะมีจุดต่ออยู่สองจุดนะครับ จากที่จะเข้า ตัวสวิตช์ไฟถอยหลังครับ ผมถอดออกเส้นหนึ่งนะครับ ตอนแรกเราก็ไม่รู้นะครับว่าเส้นไหนเป็นเส้นมาจาก ฟิวส์แล้วก็เส้นไหนคือเส้นไปที่หลอดไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะ วัดดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะหนีบ กาวนะครับ กาวที่กระปุกเกียร์ดีกว่า ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะ เห็นไหม เดี๋ยวเรามาเช็คสายไฟดูนะครับว่าไฟจะมาหรือเปล่านะครับ ตำแหน่งนี้ไฟต้องมานะครับ เห็นไหมครับ ไฟมานะครับท่านผู้ชม ไฟมา แต่ ทำไมหลอดไฟถอยไม่ติดครับ นี่นะครับ ไฟมานะครับ เห็นไหม ไฟมา สายที่ผมเช็คก็คือสายมาจากสวิตช์กุญแจแล้วก็ ผ่านฟิวส์นะครับ ผ่านฟิวส์มาเห็นไหม ไฟมา เห็นไหมครับ แสดงว่า หนึ่งนะครับ หนึ่งสันนิษฐานไว้ก่อนว่า ไฟไม่ผ่านสวิตช์ ไฟถอยหลังออกไปที่หลอด ไฟถอยหลังนะครับท่านผู้ชม อาจจะสวิตช์เสียก็ได้นะครับ สวิตช์ไฟถอยเสียก็ได้ สอง สายต่อจุดต่อสายไฟอาจจะหลวมหรือสกปรกนะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมจะ ผมจะใช้ Contact Cleaner นะครับ คือน้ำยาล้างหน้า Contact นะครับ ทำความสะอาดชุดสายไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาฉีดนะครับ ที่จุดต่อสายไฟ ผมก็ใช้ตัวล้างครับ ฉีดเข้าไปนะครับ ตรงนี้เห็นไหม ฉีดไปที่รูสายไฟนะครับ ซึ่งน้ำยาตัวนี้คือน้ำยาล้างหน้าคอนแทคโดยตรงนะครับ ซึ่งจะมีคุณสมบัติทำความสะอาดหน้าคอนแทคนะครับ อันนี้ผมล้างเสร็จแล้วนะครับ ผมจะเสียบ ผมจะเสียบปลั๊กเข้าไปนะ เหมือนเดิมนะ สายเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมเสียบสายไฟนะครับ ที่เราถอดออกมานะครับ เช็คนะครับ เสียบเข้าไปเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะถอดสายไฟอีกเส้นหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นสายออกจากสวิตช์ไฟถอยนะครับ อ่า ผมจะถอดออกนะ ว่าเช็คดูว่าไฟ ไฟถอยมันมันมาผ่านสวิตช์หรือยังนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ไขควงวัดไฟเช็คดูนะครับ เส้นที่ผมจะเช็คนี่ก็คือเส้นขาออกไปหลอดไฟตัวนี้คือปกติจะไม่ออกนะครับ เพราะว่าผมถอดสายออก เห็นไหม ผมเช็คไม่มีไฟนะครับ ไม่มีไฟ เดี๋ยวผมจะเช็คสายที่ออกจากสวิตช์ไฟถอยเห็นไหม มีไฟนะครับ คือปกตินี่ต้องมีไฟนะครับ คือสายที่เราถอดออกเมื่อกี้นะครับ คือเป็นสายขาออกจากสวิตช์ไฟถอยนะครับ แสดงว่าไฟมาแล้วนะครับ ครบวงจรเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะเสียบสายเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เพื่อจะไปเช็คที่ปลั๊กหลอดไฟถอยนะครับ ว่าไฟผ่านไปที่สวิตช์ไฟถอยหลังเรียบร้อยแล้ว ว่าไฟจะไปที่ชุดโคมไฟถอยหรือเปล่านะครับ อ่าเราต้องเสียบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คที่ปลั๊กถอยหลังนะครับ หลังจากที่เราเช็คว่าไฟจุดที่ผ่านสวิตช์ถอยหลังมีไฟมาแล้วนะครับ เวลาเช็คระวังนะครับ อย่าให้โดนโครงรถนะครับ ไขควงออกปรากฏว่าไฟมาแล้วนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่เราทำความสะอาดหน้า Contact Cleaner นะครับ ใช้ Contact Cleaner ทำความสะอาดแล้วตอนนี้ไฟมาที่ปลั๊กถอยหลังแล้วนะครับ ปลั๊กไฟถอยหลังเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ แสดงว่าอาจจะมีโคลนนะครับ โคลนหรือฝุ่นเข้าไปที่ปลั๊กนะครับทำให้จุดต่อสายไฟนะครับไฟเดินไม่สะดวกครับ ตอนนี้ไฟมาเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม เวลาเช็คอย่าให้ไขควงนะครับขั้วบวกกับขั้วลบไปโดนกันนะครับ ซึ่งที่ปลั๊กหลอดไฟถอยหลังก็จะมีขั้วลบอยู่นะครับ เวลาเช็คอย่าอย่าให้โดนนะครับ เดี๋ยวเกิดการช็อตได้นะครับ ตอนนี้ไฟมาเรียบร้อยเห็นไหม แสดงว่าเราแก้ถูกจุดนะครับ หลังจากนั้นเราจะถอดใส่ หลอดไฟถอยหลังเข้าเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ผมปิดสวิตช์กุญแจ ก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาใส่หลอดมันร้อนนะครับ แล้วก็เสี่ยงต่อการช็อตนะครับอ่ะ อันนี้เราก็ใส่ไฟถอยหลังเข้าไปที่โคมนะครับ ที่โคมหลอดนะ แล้วก็บิดตามเข็มนาฬิกาเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม เวลาใส่ให้ตรงล็อกก่อนนะครับ ค่อยบิด อ่ะ มันจะมีเขี้ยวอยู่นะครับ เห็นไหมหมุนเข้าไปตามเข็มนาฬิกานะครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นเราก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับ ประกอบ เข้าเหมือนเดิม แล้วก็ใส่สกรู ทั้งสองตัวนะครับท่านผู้ชม โดยใช้ไขควงหัวแฉกนะครับ แล้วก็ขันเข้าไปเลยนะครับ ตัวแรกอย่าเพิ่งขันให้แน่นนะครับ เราต้องใส่ให้ได้ทั้งสองตัวก่อนค่อยขัน สกรูให้แน่นนะครับท่านผู้ชม พอเข้าทั้งสองตัวก็อัดให้แน่นเลยนะครับ เวลาเราเช็คแล้วก็เช็คไปตามสเต็ปแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ไล่ไปทีละจุดนะครับ จะได้เจอสาเหตุที่แท้จริงนะครับ หลังจากนั้นเราก็เปิดสวิตช์กุญแจ เหมือนเดิมนะครับ ใส่เกียร์ถอยไว้แล้วก็มาตรวจเช็คว่าหลังจากที่เราแก้ไขแล้วไฟติดหรือเปล่ามาดูกันครับ เป็นไงครับท่านผู้ชม ไฟติดนะครับ ไฟด้านขวาติดนะครับ ไฟถอยหลังติดนะครับ ไฟถอยหลังด้านซ้ายก็ติดนะครับท่านผู้ชม เห็นไหม โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มาสอนวิธีการไล่เช็คแต่ละสเต็ปแต่ละจุดให้ท่านผู้ชมดูเกี่ยวกับไฟถอยหลังนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่างสุนทรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบ